สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Weera Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการนะครับ เช็คดูนะครับ ว่าใครมี ว่ามีใครเพื่อนคนไหนนะครับ ว่ามาดูสตอรี่ใน Facebook ของเราบ้างนะครับ ที่เราได้ลงไปในสตอรี่ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอเพื่อนๆเข้าไปที่หน้า Facebook ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะที่นะครับ รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ มาอันนี้นะครับ มารูปโปรไฟล์ของเรานะครับ อันนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ พอเพื่อนๆมาแตะเข้าโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ให้มาเลือกนะครับ ที่จุดสามจุดนะครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอเพื่อนๆแตะเข้ามาแล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับคำว่าคลังสตอรี่นะครับ หรือคลังนะครับ หรือมีอยู่บรรทัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแตะเข้าไปให้ดูนะครับ ผมจะอยู่ในคลังสตอรี่นะครับ แล้วมันจะคล้ายๆกันนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกที่คลังสตอรี่อันนี้นะครับ พอเพื่อนแตะที่คลังสตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และให้เพื่อนๆนะครับ มาแตะที่สตอรี่ครับ ของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆแตะเข้าไปเลยนะครับผมแตะอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนสังเกตที่ด้านล่างนะครับ มีผู้รับชมนะครับ อันนี้นะครับ แต่ละอันนะครับ แล้วให้เพื่อนๆแตะเข้าไปนะครับพอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็จะมีเป็นชื่อนะครับ เป็นเพื่อนที่เข้ามาดูสตอรี่ของเรานะครับ ว่ามีใครบ้างครับ และก็มีบอกเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คนะครับ ง่ายๆนะครับ ว่าใครเข้ามาดูสตอรี่ของเราเราของเรานะครับ ที่เราแชร์ลงใน Facebook ของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ลองทำดูแล้วได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างวิดีโอไว้ด้วยนะครับ และนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์คอมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ คลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ให้เพื่อนๆกดแชร์นะครับ และกดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืม Subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ให้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ